สวัสดีครับ ผมจอยโกเบนะครับ วันนี้มาขุดสระ วิ่งงาน20เที่ยวพี่น้องเอ้ยมีสิกิน มื้อละ20เที่ยว บ่เป็นตะ ได้อีหยังให้พี่น้อง มื้อละ20เที่ยวแต่ว่าก็ อดเอาพี่น้องคอยเก็บไป ปีนี้รอด ได้กับบุญหัวแล้วพี่น้องมื้อละ20เที่ยว ครับเขา ผมขับโคเบ120รุ่น5สเปคของโคเบ120รุ่น5ที่ผมขับก็ รถเรือข้างละ6ตัวเรียข้างละตัว เครื่อง4สูบเทอร์โบ เครื่อง CVD1 เครื่อง CVD1 แผ่นแพ็ก70เซน ครับวันนี้ก็มี งาน20เที่ยวพี่น้อง เดี๋ยวละ400ครับวันนี้ก็มีแต่รถร่วมพี่น้องและวิ่ง รถ ผมไม่ได้วิ่งมีคนขับเลย ใช่ไป โรงเรียน วัดจันทร์ ครับวันนี้มาขุดสระ เก็บน้ำไว้ทำการเกษตร ได้ หนึ่งมุมแล้ว สองนี่พี่น้อง สอง โอ้เจอของแข็งแล้วพี่น้องเอ้ย เจอหิน หินแข็งหิน แห่หินบ้านผมเอิ้นหินแห่ บ้านพี่น้องเอิ้นนี่ยังน้อยหิน เป็นหินดำๆเม็ดน้อยๆบ้านผมเอิ้นหินแห่เลยพี่น้อง เม็ดน้อยๆกลมๆเม็ดน้ำก็เอิ้นหินน้ำเลยพี่น้องเก็บตีน ถ้าได้เหยียบออกไปแล้วเก็บ โอ้ผมบ่เขาเลยพี่น้อง พี่น้องฟังเสียงรถ โอ้ย โอ้ยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย รถน้อย ถ้ารถใหญ่ก็ แขนรถผมสิบ่เป็นหยังเลยติ โอ้ย บ่ได้กินพี่น้อง ครับช่วงนี้ก็รอรถไป จักหน่อยครับรถวิ่งไปไกล ผมจะพาพี่น้องไปชม นี่ก็ได้มุมที่สองพี่น้อง แต่ว่าผมเอาลง เทละเม็ดเอาลงเทละ แหเม็ดพุ่นล่ะพี่น้อง ผมให้รถอยู่ตั้งแต่เด้พี่น้อง ครับช่วงนี้ก็รอรถ วันนี้ รถผมไม่ได้วิ่งเลย ผมมีผู้ขับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ